ที่หนึ่งสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันคือ the best นะครับ
The Voice ของประเทศไทยก็คือ
ก่อนหน้านี้คือทุกคนลำบากมากไม่มีใครดูแลใครได้แม่ก็ต้องดูแลตัวเองที่หนึ่งนะวันนั้นเนี่ยผมสามารถพูดกับแม่ว่าผมจะดูแลแม่นะเต็มปากขึ้นครับ ผมอะ สนุกกับการที่ได้สื่อสารด้วยเสียงร้องหรือด้วยเสียงกีตาร์ มันคือการสื่อสารที่ดีที่สุดและจริงที่สุดครับ การเป็นที่หนึ่งไม่ง่ายแต่รักษาที่หนึ่งมันยากมากอ่ะคุณต้องรักษามาตรฐานของคุณเองแต่คุณไม่ได้เปลี่ยนไป ถ้าคุณเลือกแล้วอ่ะทำมันเถอะต่อให้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องชีวิตหรือเรื่องความรักอ่ะก็จงไปเหนื่อยให้มันรู้ซะว่าคุณต้องการมันจริงหรือเปล่า
ทุกคนเป็นที่หนึ่งได้ในแบบของตัวเองกับเครือข่าย สามจี ที่หนึ่งของเราครอบคลุมที่หนึ่งทั่วไทย